อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้เข้ามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวันและฟังในข้อพระวจนะที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ ก่อนที่เราจะฟังขอให้พวกเราทุกคนคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลังรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้กับลูกที่ได้ทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พระองค์ทรงตรัสว่าจงพักสงบอยู่ในเราและยอมให้เราเป็นผู้ดูแลวันนี้ของเจ้า อย่าถลันออกไปสู่แต่ละวันราวกับม้าที่ถูกปล่อยออกไปสู่ลู่แข่ง แทนที่ จะทำเช่นนั้นจงเดินไปกัน ขออภัยค่ะ จงเดินไปกับเราอย่างมีเป้าหมาย ยอมให้เรานำเจ้าไปทีละก้าว จงขอบคุณเราสำหรับพระพรทุกอย่างที่เจ้าพบเจอระหว่างทางอันนำมาซึ่งความชื่นชมยินดี ทั้งสำหรับเราและเจ้า จิตใจที่ขอบพระคุณจะปกป้องเจ้าจากความคิดในแง่ลบต่างๆ และช่วยให้เจ้าเห็นความสมบูรณ์ที่เราเทลงมาเหนือเจ้าในทุกๆวัน คำอธิษฐานวิงวอนที่กลั่นออกมาจากใจที่ขอบพระคุณจะโบยบินขึ้นมายังบัลลังก์ของเรา บนสวรรค์ ลูกเอ๋ยจงขอบคุณเราในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของเราสำหรับเจ้า อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำโคลิสีบทที่สี่ข้อสอง จงอุทิศตัวในการอธิษฐาน จงเฝ้าระวังในเรื่องนี้ด้วยการขอบพระคุณ หนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบแปด จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ต่อเราทุกคนตลอดมาไม่ว่าเราจะมีความทุกข์หรือเราจะมีความสุขทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จหรือไม่สำเร็จและให้เรามีเป้าหมายในการที่จะ ขอบพระคุณพระองค์ทุกๆในสถานการณ์พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงขอบคุณเราในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของเราสำหรับเจ้าเอเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงรักและเมตตาห่วงใยลูกทุกคนพระองค์ทรงรักและให้เราเป็นที่พึ่ง อยู่ในร่มเงาแห่ง พระมหิทธานุภาพของพระองค์ที่จะทรงปกป้องคุ้มครองเราให้เรามาฟังในสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด ขออภัยนะคะข้าพเจ้าผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดผู้อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ข้าพเจ้าจะทูลพระเจ้าว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจเพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ตัวข้าพเจ้าจากกับของพันนกและจากโรคภัยอย่างร้ายแรงนั้นพระองค์จะทรงปกข้าพเจ้าไว้ด้วยปีกของพระองค์และข้าพเจ้าจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ความสัตย์สุจริตของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้งข้าพเจ้าจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืนหรือกลัวลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวันหรือโรคภัยซึ่งไล่มาในความมืดหรือโรคซึ่งทำลายในเที่ยงวันพันคนจะล้มลง อยู่ที่ข้างๆข้าพเจ้าหมื่นคนที่มือขวาของข้าพเจ้าแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะมองดูด้วยตาเท่านั้นและเห็นการตอบแทนแก่คนอธรรมเพราะท่าน ได้กระทำให้พระเจ้าผู้ที่เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่อยู่ของข้าพเจ้าไม่มีการร้ายใดๆจะตกมาบนข้าพเจ้าไม่มีภัยมาใกล้เต็นท์หรือบ้านของข้าพเจ้าเพราะพระองค์จะทรงรับสั่งเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องข้าพเจ้าให้ระแวดระวังข้าพเจ้าในทางทั้งปวงของข้าพเจ้าเขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูข้าพเจ้าไว้เกรงว่าเท้าของข้าพเจ้าจะกระแทกหิน ข้าพเจ้าจะเหยียบสิงห์และงูเห่า ข้าพเจ้าจะย่ำสิงห์หนุ่มและงู เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจะช่วยกู้เขา เราจะป้องกันเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา เมื่อเขาร้องทูลเรา เราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้น และให้เกียรติเขา เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และสำแดงความรอดของเราแก่เขา อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงคอยห่วงใยปกป้องคุ้มครองเรา ขอให้พวกเราทุกคนที่จะ อ่า อ่านในข้อพระคำในสดุดี เก้าสิบเอ็ด นี้นะคะ ที่พระองค์ได้ทรงปกป้องเราตลอดเวลา ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ พี่น้องคะ ให้เราพร้อมใจกันที่จะเข้ามาอธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระเยซูคริสต์ที่พระองค์จะทรงเมตตาช่วยเหลือ ตามที่พวกเราได้ทูลขอ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะ ร่วมใจกัน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า องค์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์พระเยซูคริสต์เจ้าข้า ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครอง สถานการณ์ต่างๆในโลกที่กำลังเกิดอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าประเทศหนึ่งประเทศใดกำลังได้รับภัยพิบัติ จากภัยจาก ภัยจาก ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย ภัยจากอุบัติเหตุ ภัยจากการสู้รบสงคราม ภัยจากโรคร้ายโรคระบาดต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาให้ ทุกประเทศหลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า และลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรง ปกป้องคุ้มครองประเทศสหรัฐอเมริกาให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆ ให้เป็นประเทศที่มีสันติสุขที่พระองค์ทรงได้สร้างให้เป็นประเทศใหญ่ที่จะเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของทุกประเทศทั่วโลกที่จะ คอยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆประเทศขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้ประเทศสหรัฐอเมริกาหลุดพ้นจากวิกฤตต่างๆและพ้นจากภัยจากธรรมชาติ ขอพระองค์ทรงเมตตานำพาสถิตอยู่กับประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะ นำพาให้ประเทศสหรัฐอเมริกานี้เจริญเติบโตมีสันติสุข เป็นที่พึ่งของทุกประเทศทั่วโลกที่ได้ มาร่วมใน การซึ่งกันดูแลซึ่งกันและกันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝากประเทศไทยไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆพ้นจากมารซาตานผีร้ายจิตวิญญาณชั่วลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาส่งอาจารย์เจ้าชั่วได้ไปขับสิ่งชั่วร้าย และรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่สิงสถิตอยู่ในร่างกายของคนไทยที่ไปร่วมนมัสการออกให้หมด ขอให้พระองค์ทรงสถิตอยู่กับทุกคนที่ได้รับการ ขับมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วผีและโรคภัยไข้เจ็บออก ที่เขาหายแล้วที่จะไป แบ่งปันให้กับผู้ที่ยังไม่รู้จักพระองค์ให้เขารู้จักพระองค์ว่าพระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นพระผู้ช่วย ของเราทุกคนให้คนไทยทุกคนเห็นความอัศจรรย์ของพระองค์ที่จะเดินตามทางของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครอง ประชาชนอิสราเอลให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับเขาไม่ว่าเขาจะลี้ภัยหรือว่าไปหลบภัยอยู่ในประเทศหนึ่งประเทศใดขออย่าได้ไปทำให้ประเทศ ที่เขาไปพึ่งพานั้นเดือดร้อนโดยเฉพาะประเทศไทยขอให้เขารักและที่จะ อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขที่พวกเราทุกคนในประเทศไทยได้สนับสนุนช่วยเหลือประเทศอิสราเอลตลอดมาขอให้ประเทศอิสราเอลนั้นจงได้ เชื่อมั่นในพระองค์ที่จะเห็นว่าทุกประเทศทั่วโลกก็ห่วงใยขอให้เขาเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยเขาได้นอกจากพระองค์พระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จไปด้วยดีพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์และลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนฝ่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ